ขอยินดีต้อนรับนะฮะทุกๆคนเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็วันนี้เราจะกลับมากับประเด็นร้อน เรียกว่าร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เพราะว่า ทางด้าน Stephen Curry ฮะถูกยกโอ้โหขึ้นมาหลายระดับมากๆว่า เฮ้ย เคอรี่ฟอร์มขนาดนี้มันจะเป็น MVP ได้หรือเปล่าวะ แล้วก็แบบว่า power ranking ของ MVP เนี่ย ของ NBA ที่เขาจัดขึ้นมาเองเลยนะฮะ ก็ขยับเขยื้อนขึ้นมาเยอะมากๆ เช่นกัน ผมก็เลยเลื่อนไปเจอคอนเทนต์หนึ่งที่น่าสนใจว่า เฮ้ยทำไมแบบเคอรี่ถึงถูกพูดว่าการจะได้ MVP เนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้เช่นกัน แต่ในความรู้สึกผมนะ มันเป็นไปได้ยากมาก แต่ถ้าว่ามันก็ยังมีอีกหลายเหตุผลที่แบบว่า เฮ้ย แต่ว่ามันก็สามารถเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครฟังคลิปนี้จบแล้วเนี่ย อยากที่จะคอมเมนต์ว่า เฮ้ย เขาควรจะได้หรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย จากที่ผมสังเกตนะครับ MVP มันตัดสินด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างแบบมากมาย โดยที่มันไม่ใช่แค่แบบว่าอันดับตารางคะแนนหรือว่าอะไรต่างๆ แต่มันมาจากหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เพราะฉะนั้นก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ว่าเคอรี่สมควรที่จะเป็น MVP ในฤดูกาลนี้จริง ๆ หรือเปล่า แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ช่วยอุดหนุนเสื้อ Basketball นะครับของ Kobe Bryant กันด้วยนะ ที่แบบว่าทำมาออกมาเป็นสีขาวดำลายทางแอดมินเนี่ยดีไซน์ขึ้นเองเลยนะครับ ก็มาจับจองกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้ description นะฮะ ในเพจ Double Clutch Basketball นั่นเอง แล้วก็สามารถ inbox เข้ามาทักทายกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยกด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วกันเนาะหลายๆ คนถ้าดูช่องผมก็คงจะจำได้ที่ผมลงสถิติเคอรี่ใช่ป่ะว่าโหดมากๆ แล้วก็ทำ30 แต้มเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากันในอายุ 33 ได้เกิน 10 นัด ทีนี้มันก็แบบ ทางเคอรี่ก็เหมือนไม่รอให้แฟนๆ แบบว่า เฮ้ย จินตนาการว่าเขาจะเป็น MVP หรือเปล่าวะ แต่ก็ได้ออกมาบอกทางด้าน Rex Chapman Show เลยว่า I mean I gotta be the MVP I gotta be หรือว่าก็คือแบบผมควรจะได้มันนะ ผมควรจะได้มันหรือเปล่า อันนี้ก็คือเป็นถ้อยคำที่เคอรี่ออกมาแบบว่าแฟนๆครับ ไม่ต้องคิดว่าเขาอยากได้หรือเปล่านะ หรือว่าเขาสมควรหรือเปล่า เคอรี่ก็บอกไว้เองอยู่แล้วว่า เฮ้ย มันก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าเขาก็ควรจะได้เหมือนกันนะ ซึ่งถามว่าฤดูกาลนี้เคอรี่โหดแค่ไหนฮะ ถ้าดูจากสายตาจริงๆ สามารถเทียบได้เลยครับว่าในปี 2015-2016 มันเหมือนกลับร่างมาเกิดเลยอะคือย้อนกลับไปในปีนั้นแล้วเคอรี่เนี่ยฮะ คือร่างนั้นหรือจริงๆอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าไม่มี Klay thompson ด้วยนะฮะ รวมถึงไม่มีเดรมอนกรีนช่วง prime ที่ยิง 3 แต้มได้ 2 แต้มได้อะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยฮะเคอรี่สร้างมันขึ้นมาเองจริงๆฮะ แล้วแม่งโหดมากๆ ขนาดผมดูสดหลายๆเกมผมยังแบบว่า what the fuck มันยิงลงไปได้ยังไงฮะ create space เพียงนิดเดียวก็สามารถซัดลงไปได้แล้วอันนี้คือเป็นเรื่องที่บ้ามากๆนะ หลายๆคนที่ฟังช่องผมมานานๆเนี่ยก็จะรู้ว่าแอดเป็นแฟน Golden State Warrior ฮะ แล้วก็จะถามว่า เฮ้ย แอดมึงอวยไปหรือเปล่า เอาจริงๆฮะ ผมไม่ได้อวยนะ แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ขนาดผมดูผู้เล่นคนอื่น ผมก็รู้สึกอย่างนี้แหละว่าบางนัดบางอย่างมันแบบทำได้ยังไงวะ อย่างเต่า triple double ทุกเกมเลยเนี่ย มันบ้าไปแล้วเหมือนกัน เช่นเดียวกับ Steph Curry ฮะ ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าเนาะว่า stat หรือตัวเลขของเขามันเป็นยังไง ตั้งแต่เดือนมีนาคมวันที่ 29 ครับ แล้วก็ถึงวันที่ 19 เมษายนก็เกือบเกือบ 1 เดือนนะ น้อยกว่า 10 วันประมาณ 20 วันนั่นเองฮะ ทางด้าน Stephen Curry เนี่ยมีค่าเฉลี่ยครับ ในการทำแต้ม 40 แต้มต่อเกม 7.13 ลูก เอ้ย 3 แต้มต่อเกมนะฮะ แล้วก็ 4.5 assist ต่อเกมในระยะเวลา 11 เกมที่เขาลงเล่นนั่นเอง ซึ่งเขายิง 11 เกมเนี่ย ยิง 3 แต้มไปทั้งหมด 78 ลูก 11 เกมนะครับ ยิง 3 แต้มไปทั้งหมด 78 ลูก มันอะไรกันครับเนี่ย แล้วก็รวมถึงการระเบิดฟอร์ม หรือว่าโชว์ฟอร์มขั้นโหด ในการที่ยิงใส่ฟิลาเดลเฟียไป 49 แต้ม รวมถึงยิงไปอีก 10 ลูกด้วยกันนะครับในการยิง 3 แต้ม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ oh my god อยู่พอสมควร และแน่นอนว่าทางทีมเนี่ยจะไม่ให้เครดิตเคอรี่ในการพาทีมลุ้น play-in ไม่ได้เลยจริงๆนะ เพราะว่าการที่ Golden State ขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ลุ้น play-in เนี่ยอาจจะเพราะเคอรี่จริงๆเลยก็ได้ ผมว่าเพราะเคอรี่เนี่ยแหละไม่ใช่อาจจะเลยฮะ แล้วก็ถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยทางด้านสตีฟเคอร์จะปรับทัพแล้วก็ดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนพอสมควรเลยนะจากสายตาผม แล้วก็ทางด้านเคอรี่เนี่ยก็ได้ลง minute ในการเล่นมากขึ้นฮะ ทีนี้แหละ โอ้โห มันเลยกลายร่างเป็นเคอรี่ซูเปอร์โนวาหรือผมขอเรียกว่าเคอรี่ซูเปอร์ไซย่าแล้วกันเนาะที่เขาสามารถทำขนาดนี้ได้นะฮะ เอางี้ดีกว่าฮะ เราลองพามาดู stat อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มีเคอรี่กับไม่มีเคอรี่อยู่ในสนามฮะ การที่มีเคอรี่อยู่ในสนามนะฮะ ทาง net rating ของทีมเนี่ยจะบวกถึง 3.1 แต้มต่อ 100 การครองบอลนะ ส่วนไม่มีเคอรี่อยู่ในสนามเนี่ยจะติดลบ 9.4 ฮะต่อ 100 การครองบอลนี่แสดงให้เห็นแล้วว่าเคอรี่สำคัญแค่ไหน เท่านั้นยังไม่พอฮะเขายังเอาไปเปรียบเทียบกับเกมของ NBA ฮะ เกมของ NBA ทั้งหมดเนี่ยมี 82 เกมใช่ไหม เขาเลยเปรียบเทียบว่าทางด้าน net rating ที่บวก 3.1 เนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณที่ว่าทีมหนึ่งเนี่ยสามารถชนะได้ 49 ครั้งต่อ 1 ฤดูกาลนะฮะ อันนี้สิ่งที่เคอรี่ทำได้เมื่อลงสนาม แต่พอเคอรี่ออกไปแล้วเนี่ย มันติดลบ 9.4 ใช่ไหม net rating เนี่ย แล้วก็เขาก็เลยเอาไปเปรียบเทียบครับกับทีม NBA ว่าเฮ้ย มันจะอยู่ประมาณไหน นั่นคืออยู่ที่ทีมสามารถชนะได้แค่ 18 ครั้งต่อฤดูกาลหรือว่าชนะ 18 จาก 82 เกมเท่านั้นเองฮะ อันนี้แหละฮะ มันเลยโอ้โห เป็นข้อบ่งชัดมากๆนะว่าเคอรี่มีส่วนสำคัญแค่ไหน และทำไมเขาถึงถูกยกขึ้นมาว่า เฮ้ย นายก็อาจจะเป็น MVP ได้เหมือนกันนะ ทีนี้ทุกคนลองดูชาร์ตนี้ฮะ ถ้าจะบอกว่า เฮ้ย การที่มีเคอรี่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหน ผมว่าชาร์ตนี้น่าจะเป็นคำตอบ หลายๆคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย เคอรี่มาทำแต้มบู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 มบ้าไปแล้วมันโหดมากๆ เคอรี่โหดจังเลย อูเบรไม่ได้ดีขึ้นหรอก ทางด้านคนอื่นไม่ได้ดีขึ้นหรอก แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ฮะ พอลองเข้าไปในลึกๆ ทีนี้ลองมาดูมันจะเป็นชาร์ตที่เขียนว่า player impact chart for Stephen Curry ไอ้ฝั่งซ้ายนะฮะก็คือการที่มีเคอรี่อยู่บนสนาม และฝั่งขวาคือเคอรี่อยู่นอกสนามนั่นเอง จะเห็นได้ว่าทุกคนอันดับเนี่ยคือดีขึ้นมาก ๆ นะ ดูเดรมอนกรีนฮะ net rating เวลาอยู่กับ Stephen Curry คือ 4.4 แต่พอไม่มีเคอรี่เท่านั้นแหละ ลบ 7.5 เลยทีเดียว แล้ว differential คือ 11.9 และคนที่เห็นได้ชัดครับว่าพอมีเคอรี่อยู่ในสนามนะตัวเองจะยกระดับการเล่นขึ้นมาได้อย่างเห็นได้ชัดคือเควอนลูนี่ฮะ net rating เมื่อตอนที่อยู่กับเคอรี่นะฮะ 8.6 คะแนนฮะ ส่วนทางด้าน net rating ตอนที่ไม่มีเคอรี่คือลบ 4.7 เพราะฉะนั้น differential เนี่ยคือ 13.3 ฮะ ทุกคนเห็นชัดมากครับว่านอกจากเคอรี่จะสามารถทำแต้มเองแล้วเนี่ย เขาเป็นคนคนหนึ่งที่มีความเข้าใจในระบบของสตีฟเคอร์และระบบการเล่นของ Golden State ได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเขาจึงสามารถยกระดับของเพื่อนร่วมทีมได้อย่างดีจริงๆฮะ ทั้งเดเมียนลีทั้งฮวนทอสแคโนแอนเดอร์สัน เจมส์ไวส์แมนแอนดรูว์วิกกินฮะ เป็นอย่างนั้นหมดฮะ แล้วทุกคนดู difference ฮะที่มันโผล่ขึ้นมา ทุกคนมีค่าเป็นบวกทั้งนั้นเลย อันนี้แหละฮะ ยิ่งเป็นเครื่องตอกย้ำครับ ว่าทางด้าน Stephen Curry ไม่ใช่แค่ว่าเก่งเพียงคนเดียวแล้วแบบแบกทีม แต่ว่าเขาสามารถพาให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นเนี่ยเล่นดีได้ฮะเมื่อเขาอยู่บนสนาม และที่มากกว่านั้นนะครับ ก็คือ effective field goal percentage ของ Draymond Green Andrew Wiggins แล้วก็ Kelly Oubre รวมถึง Kent Bazemore เนี่ย จะดีขึ้นมาก ๆ แบบโอ้โห เห็นได้ชัดมาก ๆ ครับ เวลาตอน Curry เล่นอยู่ในสนาม รวมถึงการที่ไม่มี Curry นะฮะ มันเหมือนการเล่นปิงปองฮะ ของ Golden State Warriors ก็คือจ่ายกันไปจ่ายกันมาอยู่นั่นแหละ แต่พอ Curry เข้ามาฮะ เขาสามารถดึง gravity ของทุกคนได้เลยนะฮะ แล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีโอกาสมากขึ้น ว่างมากขึ้น แล้วก็ cut หลัง cut back หรือว่าออกไปรับบอลเนี่ยได้มากขึ้นกว่าปกติหลายเท่าตัวเลย ถ้านึกไม่ออกนะฮะ ก็ลองให้นึกภาพ lebron james ถือบอลแล้วต้องมีคน 2-3 คนที่ต้องรอซ้อนแกอยู่นะฮะ เป็นสิ่งเดียวกันเลยครับที่ทางด้าน Stephen Curry สามารถทำได้ แต่อย่างที่ผมบอกเลยครับว่ามันการันตีได้ยากว่าเฮ้ย Stephen Curry จะได้ MVP แม้ว่าเขาจะเล่นดีขนาดไหนก็ตาม เพราะส่วนใหญ่เท่าที่เราดูมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าจะเป็น best player in the best team ด้วยซ้ำหรือไม่ก็แบบอยู่top 3อ่ะของแต่ละสายใช่ไหมแล้วก็ดูแล้วว่าเฮ้ยเขาส่งผลต่อทีมมากๆ แล้วก็สามารถทำให้ทีมได้แชมป์สายหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วถ้าเราจะเปรียบเทียบผู้เล่นฮะที่อาจจะทำได้เหมือนกันนั่นก็คือ Russell Westbrook ในปี 2016 ถึง 2017 ที่เรียกได้ว่า โอ้โห เป็นปรากฏการณ์มาก แล้วก็ในปีนั้นเขาถือว่า outstanding หรือว่าโดดเด่นแบบสุดๆ ไปเลยนะครับ ซึ่งความจริงเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่เลยว่าหลังจากที่ ESPN ได้มีการโหวตแบบคะแนนดิบนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าการโหวตนี้คืออะไร แต่เหมือนว่าทางด้านนิโคลาโยคิชจะได้เป็นอันดับหนึ่งฮะในการโหวต MVP นะฮะของ ESPN 90 จาก 101 ก็แสดงว่าเคอรี่อ่ะถ้าเป็นไปได้ก็ได้อาจจะได้ประมาณ 1 หรือไม่ได้เลยด้วยซ้ำฮะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะทางด้าน Stephen Curry กลับมา struggle หรือว่าทำได้เพียง 18 แต้มเท่านั้น 7 จากการชูต 25 ลูก ก็แสดงว่าเฮ้ยฟอร์มมันไม่ได้แบบว่าสามารถต่อเนื่องถึงแบบ 30 แต้มไปเรื่อยๆได้ ซึ่งนั้นก็อาจจะทำให้แกเนี่ยออกจาก MVP conversation ไปในเร็วๆนี้ฮะ แต่ทว่าหลังจากเกมนั้นเนี่ยแกก็ทำไปถึง 32 แต้มใช่ไหม แล้วมันก็เฮ้ยเหมือนกลับมาเร็วมากๆ แล้วก็ถ้าแกทำได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ จนจบฤดูกาลดีไม่ดี MVP เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ impossible ก็ได้ และถ้าให้ผมทายนะ ถ้าแกยังแบบว่าโหดมากๆ และพาทีมชนะด้วยนะ ไม่ใช่แค่สถิติส่วนตัว พาทีมชนะไปเรื่อยๆ จนสามารถหลุดไปถึงอันดับ 8 ได้เนี่ย แล้วการแข่ง Play In แค่รอบเดียว แล้วสามารถชนะทีมอันดับ 7 เข้า Play Off ไปได้ อันนี้นะฮะ มันน่าจะเป็นเรื่องราวที่บ้าบอมากๆ แล้วการพูดถึง MVP ในการที่ Stephen Curry จะได้มัน ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้เหมือนกันฮะ แต่ทีนี้เราลองไปดูความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการที่นิโคลาโยคิชแทบจะเซ็นสัญญาได้รับแชมป์ MVP ไปได้เลยนะฮะในฤดูกาลนี้ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าแบบทางด้านโจเอล เอมบีด lebron james AD คนอื่นๆ ยานิสก็ไม่โดดเด่นเท่าครับ เพราะว่าได้รับอาการบาดเจ็บด้วย แต่ว่านิโคลาโยคิชยังยืนยันยืนหยัดสภาพแม้ตอนนี้จะไม่มีมาจะมาเมเร่ด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังสามารถทำผลงานได้ดีอยู่ฮะ ในระยะเวลา 35.4 นาทีต่อเกม ทางด้านนิโคลาโยคิชนะครับ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 26.4 แต้ม 11 rebound 8.7 assist 1.43 แต้มต่อเกมและ 1.4 steal ฮะ นี่คือสุดยอดสถิติอันหนึ่งที่เซนเตอร์นะฮะ สามารถทำได้เลยด้วยซ้ำและสิ่งที่จะตอกย้ำความจริงไปมากกว่านั้นครับ คือ Twitter ของ Andy Bailey ฮะเขาได้เขียนขึ้นมานะ เขียนโพลขึ้นมาว่า Player A เนี่ย มีแต้มเท่านี้เท่านี้เท่านี้ คือแบบบอกสถิติอย่างครบถ้วน รวมถึง Player B อย่างนี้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  ให้คนโหวตฮะ ว่าเขาจะเลือกใครระหว่างผู้เล่น A กับผู้เล่น B ซึ่งเขาไม่ได้บอกชื่อไว้ครับ และผู้เล่น A เนี่ยได้ไป 29.4% แต่ว่าผู้เล่น B นะครับได้ไปถึง 70.6% ไม่ต้องสืบฮะ ผู้เล่น A คือทางด้าน Stephen Curry ส่วนผู้เล่น B คือนิโคลาโยคิชนั่นเอง มันยิ่งแสดงให้เห็นชัดเข้าไปใหญ่ครับว่า เฮ้ย ในความเป็นจริงเนี่ย คนที่แบบไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ดูแค่ stat ก็น่าที่จะเลือกทางด้านนิโคลาโยคิชมากกว่าครับ และถึงแม้จะเป็นอย่างนี้ฮะ ผมว่าแฟนๆ Warrior รวมถึงผมด้วย อย่างน้อยก็ยินดีฮะ ที่จะได้เห็น Stephen Curry ไม่ได้ MVP แต่ว่าเขามีฤดูกาลที่สร้างความน่าจดจำให้กับแฟนๆ อย่างเหลือเชื่อฮะ แล้วนี่ก็คงจะเป็น legacy ของทางด้าน Stephen Curry อีกฤดูกาลหนึ่งที่บอกว่า เฮ้ย มึงรู้เปล่าว่าปีนี้ Stephen Curry แม่งโหดขนาดนี้เลยนะเว้ย อะไรประมาณนี้ฮะ ผมว่ามันคือสิ่งที่เคอรี่ทำให้แฟนๆ มีความสุขมากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของ MVP เนี่ยจะได้หรือไม่ได้ ผมว่าต้องรอดูกันไม่ยาวหรอกฮะ รอดูกันสั้นๆเนี่ยแหละ แต่ทว่ามันก็เป็นเรื่องอีกเรื่องฮะที่น่าสนใจว่าเฮ้ยถ้าเขาคว้ามาได้จริงๆมันจะเกิดดราม่าอะไรขึ้นบ้าง แล้วมันจะบ้าบอแค่ไหนถ้าทาง Stephen Curry คว้ามันมาได้จริงๆนะฮะ แต่จริงๆอ่ะผมก็คิดว่าทางยังไง NikolaJokic ก็ได้ไปแล้วฮะ 99% ไม่มีทางเปลี่ยนเป็นอื่น เพราะฉะนั้นจะมีพลิกล็อกอะไรหรือเปล่า ทางด้านโจเอล เอมบีจะก้าวขึ้นมาได้หรือเปล่า หรือว่าใครเนี่ยจะขึ้นมาทาบโยคิชได้ไหมรวมถึงทางด้าน Stephen Curry ด้วย ก็คงได้แต่รอลุ้นนะฮะ แต่ว่าวันนี้ณวินาทีนี้ผมก็บอกได้เลยฮะว่าเคอรี่มีโอกาสจะได้ฮะ แต่ว่ามันประมาณ 0.5% จาก 100% เท่านั้นเอง แต่นี้ก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ